ยิ่งใหญ่ดีครับผมยิ่งใหญ่ดี
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ จริง ๆ ก็พวกเราทั้งสองคนก็ผูกพันกับสยามพารากอนมา
ถูกต้องถูกต้อง
นานอยู่พอสมควรมาอีเวนต์บ่อยมากครับก็ดีใจที่มาถึงวันนี้ครับผมครบรอบ ยี่สิบ ปี ก็ก็มาร่วมงานครับผม ยี่สิบ ครบรอบ ยี่สิบ ปีสยามพารากอนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงลานบาร์พารากอนก็จะมีอีกงานหนึ่งด้วย
มีมาร้องเพลงครับร้องเพลงให้ให้ให้ทุกคนฟังครับผมก็หวังหวัง
ใช่
เออ
ว่าทุกคนจะชอบครับผม
you spoil ว่าเราจะร้องเพลงอ่ะ
เออ
โอ้
เราจะร้องเพลง
โห หรือว่าจะเต้น
เอาละนี่คือ
หรือว่า
นี่คือทุกคนรอตั้งตารอตั้งตารอ
ตั้งแต่รอผมก็รอดูไมกี้เต้นเหมือนกัน
ตั้งตารอ อ่า
ครับผมก็ Happy Anniversary นะครับผมครบรอบ ยี่สิบ ปีสยามพารากอนนะครับ ก็ขอให้สยามพารากอนอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในห้างชั้นนำของประเทศไทยต่อไปอีกนานๆเลยครับ
อีกหลายหลายปีครับผมแล้วก็ ขอให้เป็น phenomenon อย่างที่เป็นตอนนี้ไปไปเรื่อยๆหลายหลายปีเลยครับ
จริงๆ เรามีแผนไปเที่ยวด้วยกันนะ
ด้วยกันด้วย
แต่แผนนั้นล่มไปแล้ว
อ้าว
อ๋อครับพอดีมันเหมือนใครโดนเทครับไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรมันก็คือ
ตอนแรกมี
postpone เนาะ postpone ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่า
ครับผม
postpone ไป
อนาคตอนาคต
เพราะว่า you know บางคนก็แบบคิวยากอะไรแบบ
อ่า
แหม
ไปกว่าจะว่างกว่าจะอะไรแบบนี้
แหม
ปีนี้ไม่มีปีหน้าก็ได้ใช่ไหม
เนาะ ใช่ครับผม
อ่าฮะ
ตั้งตั้งใจจะไปไหนกัน
ใช่ไหม
ปีหน้าก็ได
โอเค้
ตั้ง
โอ้จริงๆก็ก็มีมีแพลนไปต่างประเทศครับผมแต่ว่ายังยังไม่รู้ว่าที่ไหนเนาะแต่แต่จริงๆที่ที่ที่เล็งไว้ก็คือเมืองหนาวๆครับแต่ตอนนี้คือที่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วก็ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับผมเราอยู่ที่นี่
ที่ไทยก็หนาวแล้ว ใช่ประเทศไทยอากาศดีแล้วก็เลยแบบว่า
เออ ก็เลยอ๋อ
โละ
ใช่
แต่แต่แต่ตอนที่อยู่เทไอมันยังไม่ได้หนาวขนาดนี้
อ่า
<laughs> ไอไม่ได้เทอยู่นะไอแค่บอกว่าแบบ enjoy นะ
Yeah enjoy นะไม่ไม่งอนครับไม่งอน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 ครับก็ก็เข้าใจว่า you know แบบคิวยากแบบนี้ก็
<laughs>
ดีแล้วครับ
หมายถึงว่าคือแค่เทเฉยๆแสดงว่าเทศยังไปอยู่
แค่เลื่อนแค่เลื่อน
เอาไม่ผมไม่ไปแล้วครับ
ออก
อ๋อไม่
ผมไม่ไปแล้ว
ไปเลยไม่ไปเลย
ไปเหมือนกันเออ
ไม่ไป เอ่อปีหน้าปีหน้าใครใครจะไปรู้ครับใครจะไปรู้
ครับผม
เออ
อ่า
ครับผม
โอ้โห
อ่าไมกี้ยังไงสิ
ก็ เตรียมไว้เยอะอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าอาจจะยังเป็น secret อยู่ครับ
ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีมีอะไรที่พอ
Secret
spoil ได้ไหมคะแบบจะได้ตั้งตารอ
ผมพูดอะไรเยอะไม่ค่อยได้ แต่ผมว่าปีหน้าเนี่ยสนุกครับ
เป็นเป็นแนวไหน
นั่น
แนวไหนแนวไหนแบบ
<laughs> พูดไม่ได้จริงๆครับพูดไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้เลย
อยากให้ติดตามครับผม
หรือว่าแฟนจะได้ฟังเสียงไมกี้หรือเปล่า
ได้ฟังแน่นอนครับ
อ่า
อะไร อยู่ก็มีไม่ใช่เหรอ อยู่ก็พูดไปส
อ่าอะไรคะ
ิ
มีครับมีครับมีครับก็น่าจะ <laughs> น่าจะช่วงต้นของปีหน้าครับผมจะมีผลผลงานให้ทุกคนดูแล้วครับผมก็ฝากติดตามเราทั้งคู่นะครับในปีหน้า New Year New Project ใช่ไหมครับคุณไมกี้
<laughs> ใช่ครับ New Year New Work New Project
New Year New Work New Project
หรือว่าจะ projects
Projects plural ก็หลาย project ครับใครจะไปรู้ครับใครจะไปรู้
เรียนเห็นหน้ากันที
เพราะว่าพวกผมยังไม่รู้เลยครับ
เราแสดงว่ามีงานร่วมกันด้วย
ร่วมกันไหมอาจจะ
ก็
อาจจะเป็น
ก็หวังว่าจะมีนะถ้าถ้าถ้ามี่ได้ก็ก็อยากมี
เอ อ ก็วันนี้ครับวันนี้มีงานร่วมกัน
วันนี้
โอ้โหมาไวกว่าที่คิด
เออ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อก็จริงๆถ้าอย่างกับกับช่องสามนะครับผมผมก็ยังมีโปรเจกต์ต่อกับทางช่องอุ๊ยพูดไม่ได้อีกอื้อหือตายละคือก็ก็กับช่องก็ยังไม่ได้หมดสัญญาครับผม
อืม เฮ้ย อืม
ก็ก็ยังอยู่ในสังกัดช่องอยู่ครับผมส่วนอ่าผู้จัดการก็ผมได้สิ้นสุดสัญญากับผู้จัดการแล้วตอนนี้ผมออกมาดูแลตัวเองแล้วครับผมก็จริงๆเรื่องมันก็ผ่านมานานพอสมควรแล้วครับจบกันด้วยดีครับ
อืม อืม
ปีนี้ก็เป็นปีแห่งการเรียนรู้ของผมนะครับเพราะว่า
ว้าว
ผมก็เปิดบริษัทใหม่ด้วย
ซี อี โอ
แล้วก็ม
อ๋อี
ก็ก็
ซี อี โอ ไมกี้
อยู่อยากแซวไอดี <laughs> ก็นั่นแหละครับก็
ขอโทษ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 
อืมอืม
เหมือนแบบเปิดบริษัทใหม่แล้วก็ต้องเรียนรู้อะไรเยอะเลยครับผมเรื่องการรับงานจริงๆก็รับผ่านบริษัทตัวเองแล้วครับผมตอนนี้ก็มีมีทีมคอยดูแลก็ขอบคุณทีมทีมอ่าเอ็มพรามมากๆบริษัทผมชื่อเอ็มพราม
อืม อืม เอ
ขอบคุณทีมมากนะครับ
้ย
เท่ว่ะ
ทีมน่ารักมากแล้วก็
เอ็มพราม
จริงๆต้องขอขอบคุณคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็คอย support อยู่เสมอเลยครับ คือจริงๆนะที่ที่ผมพูดไป อ่ะ
ไม่วันนั้นผมก็อยู่วันนั้นผมก็อยู่
ใช่เขาก็อยู่เหมือนกันคือวันนั้นอะที่ผมพูดไปก็เป็นความจริงนะผมพูดไปว่าผมอยากจะทำงานใช่ไหมเห็นตัวเองว่าอยากจะกลับมาทำงานอยากมีละครอยากมีอะไรแต่จริงๆในคลิปที่เขาตัดมาเป็นคลิปแค่ช่วงสั้นๆ
เออ
อ่า
ครับ คือถ้าได้ฟังถ้าได้ฟังคลิปทั้งหมดอะคำถามของคลิปนั้นคือเห็นตัวเองในปีหน้ายังไง
อ่า
อ่า
ซึ่งผมอะ พูดไม่ได้ไงผม spoil ไม่ได้ก็อยากให้ทุกคนติดตามผมก็เลยบอกว่าเอออยากกลับเห็นตัวเองในมุมทำงานอีกครั้งหนึ่งในปีหน้า
เออเออ
ก็ เพราะด้วยความที่ผมพูดอะไรมากไม่ได้มันก็เลยฟังดูแบบเหมือนว่าผมแบบอยากกลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้น้อยใจครับ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่จริงไม่ได้น้อยใจเนาะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับผมก็ยังอยู่กับช่องสามอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่มีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นเลยครับผม
อย่างเงี้ยเหรอคะ
มันคือสีหน้าของการหลบ spoil ถูกต้อง
คนที่อยากพูดแต่พูดไม่ได้อะไร
ไม่ คือ
เออ
แบบนี้นะ
คือเวลาผมอะผมเป็นคนที่ sensitive มากเวลาผมพูดถึงการทำงานแล้วตอนนั้นอะผมใหม่มาก
เออ
แล้วคำถามมาว่าอยากเห็นตัวเองยังไงคือผมอยากเห็นตัวเองในมุมจริงจังแบบนั้นอีกครั้ง
เออ
อ่
อืม
หนึ่ง ก็เอาจริงๆก็ห่างหายการทำงานแบบถ่ายละครมานานพอสมควรก็อยากจะ
า
อืม
กลับมาเห็นตัวเองในปีหน้าเป็นแบบนั้นบ้างครับนี่ไม่แน่ใจว่าพยายามจี้หรือพยายามจะ ค้นความลับอะไรสักอย่างคือผม spoil
จริงไม่คือผมผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็เลยไปช่วย
ผมยังไม่บอกเทศเลยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่
แต่เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้
ยูรู้แล้วเหรอ
ผมไม่รู้อะไรเลยครับพี่
ผมเก็บเงียบมากเลยครับ
เอาเอาชื่อเรื่องเออไปเรื่อง
ชื่อเรื่องเลย โอ้
ไม่
อ๋อครับ
โห
ชื่อเรื่องก็บอกว่าก็
เอาเอาชื่อคนที่เล่นด้วย
เอานิยายไปอ่านเลย
ก็ถามก็ถามถึงชื่อบริษัทที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้เออมันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับผม ชื่อบริษัทตอนนี้ก็ M Prime ครับ
เอ็ม พราม
เออ
Prime ก็คือ P R I M E คือเหมือน
แปลว่า
Prime Time ครับ
นี
เอ่อ
แล้ว M คือ
M คือชื่อผม
นี่ แปลว่า
ก็เป็นผมในช่วง Prime Time
นี่
เออ
ครับผม
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
ชอบเลย
ก็มีอะไรก็ติดต่อบริษัทเอ็มพรามได้ครับ
เออ
อ๋อพูดถึงมูเหรอครับ
ปีหน้าด้วยไหมคะใช่ด้วยหรือเปล่า
เออ
What is a moo?
สินแสแปลว่ามูเหรอ
วันนี้สมมุติ เออหมายถึงว่าก็คือแบบมีคนมาดูดวงดูอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อว่าแบบชื่อแบบนี้ดีไหมอะไรแบบนี้เหรอ
อ๋
เออ
ครับ
อ
เออเออเออ
อ๋อก็ความหมายดีเนาะก็อาจจะ
ก็ ใช่ผมก็
ใช่ไหม
คือจริงๆใน part นั้นจะไม่ใช่เป็นส่วนผมน่าจะเป็นส่วนแม่ผม
เออ
แล้วแม่จัดการให้ไปดูไปอะไรพวกนี้มา
ใช่ครับ ใช่ เป็นคนไม่ค่อยมูเท่าไหร่ครับ
อ้าวได้แดงก็มา
เออ
ยูมีเปล่า
โชว์ด้วยไหมคะเทศโชว์ด้วยไหมคะได้แดงด้วยไหมคะ
มูมู
ยูมีเปล่า
ผมไม่มีอะไรเลยครับ
เออ
ผมผม ไม่ไม่ค่อยมูเท่าไหร่
เออ
ผมเปิดบริษัทชื่อ
หน้า
T Prime ครับ
เออ
อันนี้จะมาเป็นคู่แข่ง
เราจะมาป่าดเราจะมาป่าดละครเขาเหรอ
ใช่ใช่จะเป็นคู่แข่ง
คู่แข่งโดยตรงด้วยนะเนี่ย
จะแย่งแย่งอะไรดีไม่ต้องแย่งหรอก้
เออ ไม่ได ไม่ได้เรา
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เป็น partner กันเออเราต้องไปด้วยกัน
เออ
บริษัท partner
M Prime T Prime
ทีมมา
อ่า
ครับผมก็ก็ก็เดี๋ยวจะมีมีผลงานนะครับผมเอ่อต้นปีหน้าครับผมต้นปีหน้า
รอดูเลยนะ
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการ เอ่อทำงานอยู่ครับ ครับแต่แต่ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามเราทั้งคู่เลยครับผมแบบ support เราทั้งคู่ไป
เป็นเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์แฟนๆเลยไหมคะ
ด้วยกัน
โอ้โหเอาจริงถ้าจะเซอร์ไพรส์ก็ต้องเป็นเรื่อง
งานใหม่ของเรางานที่กำลังจะมาปีหน้า
<laughs> เป็นมุมมองของแฟนๆครับผมว่าจะเซอร์ไพรส์ไหมแต่ว่าส่วนตัวของพวกเราก็เต็มที่กับงานอยู่แล้ว
อ่าใช่
ท้าทายไหมล่ะท้าทายตัวเราเองไหม
ก็รู้สึกว่าของผมมันมีอะไรที่เป็นแบบว่ามุมใหม่
อืม
อ่าแล้วก็เป็น อ่า การทำงานที่ ก็แฟนๆก็ก็อาจจะเคยเห็นมาก่อนแต่ว่าจะมีมุมใหม่ๆอะไรแบบนั้นด้วยซึ่งซึ่งก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็แล้วก็มั่นใจแล้วก็มั่นใจว่าว่าคนจะจะจะชอบครับว่าน่าจะว้าวครับคิดว่าน่าจะว้าว
ว้าวว้าวว้าวหน้าแบบไหนคะว้าวแบบโหว่าประกาศ
ว้าวอันนี้ต้องต้องถามคนนี้นะครับผม
เดี๋ยวนะเออเออ
อ่าไมกี้ยังไงคะ
ว่า ต้อง
ว่า
สมมติสมมติ
ว้าว
ว่าหน้าแบบไหน
พอไมกี้
อาการจะเป็นยังไง
พอไมกี้พอไมกี้รู้ปุ๊บพอรู้ปุ๊บ
อ่าถ้าสมมติถ้าสมมติไมกี้รู้ปุ๊บ
เซอร์ไพรส์ปุ๊บ
อุ้ย
เฮ้ย อ่าดีดีดี
เบอร์นี้เบอร์นี้เลย
เบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้
ของเทศเหรอคะมีไหมคะมีเซอร์ไพรส์เบอร์ไหนไหมคะ
ผมก็อ่านผมก็ว้าวแบบนี้เลยครับผมว้าวเบอร์นี้เลยครับตอนเป็นแฟน
อ่า
อวยพรแฟนๆของห้างสยามพารากอนแล้วกันครับผมก็เป็นศูนย์การค้าอันดับต้นๆของประเทศไทยครับผมก็อยากจะให้สยามพารากอนอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆครับผมแล้วก็ถ้าว่างหรือว่า แบบอยากมาเดินห้างก็อย่าลืมสยามพารากอนด้วยครับผมศูนย์รวมของประเทศไทยครับ
นี่ มาเดินกันเยอะครับของกินเยอะมากๆครับผม
โอเคขอบคุณครั
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
บ
ขอบคุณครับ
มากครับ ขอบคุณครับ
มาถ่ายรูป